สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟังแล้วเก็ทพอดแคสต์ที่จะมาช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต ทั้งจากมุมมองของธรรมะและจิตวิทยา เพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ และก้าวผ่านความท้าทายในแต่ละวันได้อย่างมั่นคง วันนี้ผมมีเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญมาก แต่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นก็คือการนอนหลับครับ ในโลกที่หมุนเร็วในปัจจุบัน หลายคนกำลังเผชิญกับชีวิตที่เร่งรีบ ความกดดันจากการทำงาน การเรียน การใช้ชีวิตในสังคมที่ต้องเชื่อมต่อกันตลอดเวลาผ่านโลกออนไลน์ จนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าวันวันหนึ่งมีเวลาไม่พอที่จะทำทุกอย่างที่เราอยากทำหรือต้องทำ จนการนอนมักจะถูกลดทอนความสำคัญลงไป หรือถูกจัดให้เป็นลำดับท้ายๆในตารางชีวิตของเรา ลองนึกภาพดูนะครับ คุณอาจจะกำลังไถฟีดโซเชียลมีเดียเพลินๆ จนลืมดูเวลา หรือติดพันกับการดูซีรีส์เรื่องโปรด จนอดใจไม่ได้ที่จะกดเล่นตอนต่อไปเรื่อยๆ หรือบางทีก็ต้องแบกงานกลับมาทำต่อที่บ้านจนดึกดื่น จนสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการนอนไม่พอเป็นประจำ แต่รู้ไหมครับว่าการนอนไม่พอไม่ใช่แค่ทำให้เราตื่นมาได้ความรู้สึกงัวเงีย หาวนอน หรือสมองตื้อเท่านั้น แต่มันคือสัญญาณอันตรายที่ร่างกายส่งออกมาเตือนเราว่า เรากำลังละเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิต มันคือสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และคุณภาพชีวิตของเราในทุกมิติ โดยที่เราอาจจะมองไม่เห็นผลกระทบในทันที แต่ผลสะสมของมันนั้นน่ากังวลกว่าที่คิดมากมายเลยล่ะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณอาจจะกำลังไถฟีดโซเชียลมีเดียเพลินๆจนลืมดูเวลา หรือติดพันกับการดูซีรีส์เรื่องโปรด จนอดใจไม่ได้ที่จะกดเล่นตอนต่อไปเรื่อยๆ หรือบางทีก็ต้องแบกงานกลับมาทำต่อที่บ้านจนดึกดื่น จนสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการนอนไม่พอเป็นประจำ แต่รู้ไหมครับว่า การนอนไม่พอไม่ใช่แค่ทำให้เราตื่นมาด้วยความรู้สึกงัวเงีย หาวนอน หรือสมองตื้อเท่านั้น แต่มันคือสัญญาณอันตรายที่ร่างกายส่งออกมาเตือนเราว่า เรากำลังละเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิต มันคือสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และคุณภาพชีวิตของเราในทุกมิติ โดยที่เราอาจจะมองไม่เห็นผลกระทบในทันที แต่ผลสะสมของมันนั้นน่ากังวลกว่าที่คิดมากมายเลยล่ะครับ ลองจินตนาการถึงวันที่คุณนอนหลับไม่เต็มที่ดูนะครับ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนสมองมีหมอกปกคลุม ตัดสินใจอะไรก็ยาก หงุดหงิดง่ายกว่าปกติแม้แต่เรื่องเล็กน้อย แถมยังรู้สึกเหมือนไม่มีแรงใจที่จะทำอะไรเลยใช่ไหมครับ นี่เป็นเพียงผลกระทบที่เราสามารถรับรู้ได้ในระยะสั้นๆ แต่ในระยะยาวแล้ว การนอนหลับที่ไม่เพียงพออย่างต่อเนื่องนั้น เปรียบเสมือนการที่เรากำลังสั่งสมความเสี่ยงให้กับร่างกายและจิตใจของเราเองครับ จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เราพบว่าการนอนน้อยเกินไปนั้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะสติสัมปชัญญะและความสามารถในการตอบสนองลดลงอย่างชัดเจน รวมถึงเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคเรื้อรังร้ายแรง เช่นโรคเบาหวาน ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับการทำงานของอินซูลิน และระดับน้ำตาลในเลือด หรือโรคหัวใจและหลอดเลือด ที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของผู้คนทั่วโลก นอกจากนี้ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลอีกด้วยนะครับ เพราะการนอนหลับเป็นกระบวนการที่สมองจะฟื้นฟูตัวเอง และปรับสมดุลของสารเคมีในสมอง เมื่อการนอนถูกรบกวน สมองก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ส่งผลต่ออารมณ์และสภาพจิตใจของเราในที่สุด และที่หลายคนอาจไม่คาดคิดก็คือ การนอนไม่พอก็สัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวได้ด้วยครับ เพราะมันส่งผลต่อฮอร์โมนที่ควบคุมความอยากอาหารของเราด้วย แน่นอนครับว่าสาเหตุที่คนเรานอนไม่พอก็มีหลากหลายรูปแบบ บางคนอาจจะมีพฤติกรรมที่ทำให้ตัวเองนอนดึก และตื่นเช้าเป็นประจำจนร่างกายเคยชินกับการพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนอาจจะพึ่งพากาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เพื่อกระตุ้นตัวเองให้ตื่นตัวตลอดวัน และบางคนก็อาจจะดื่มแอลกอฮอล์เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายและหลับได้ง่ายขึ้นในตอนกลางคืน ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้แม้จะดูเหมือนช่วยได้ในระยะสั้น แต่กลับรบกวนวงจรการนอนหลับตามธรรมชาติของเราอย่างมากในระยะยาว นอกจากนี้ในบางกรณี ปัญหาการนอนหลับอาจเป็นอาการร่วมของภาวะสุขภาพบางอย่าง เช่น ภาวะซึมเศร้า หรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควรปรึกษาคุณหมอ เพื่อวินิจฉัยและรับการรักษาที่ถูกต้อง หากคุณรู้สึกว่าตัวเองนอนไม่หลับเรื้อรัง หรือยังรู้สึกเหนื่อยล้าอยู่เสมอ แม้จะคิดว่าตัวเองนอนพอแล้วก็ตาม อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในการทำความเข้าใจเรื่องการนอนคือ ปริมาณการนอนที่เหมาะสมนั้น มีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล และในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตครับ ไม่ได้มีตัวเลขตายตัวที่ใช้ได้กับทุกคน เช่นบางคนอาจจะต้องการ เจ็ด ชั่วโมงต่อคืนอย่างสม่ำเสมอ แต่บางคนอาจจะต้องการมากกว่านั้น เมื่ออยู่ในภาวะที่ต้องใช้พลังงานสูง เช่นช่วงที่กำลังทำงานหนัก อ่านหนังสือสอบ หรือแม้แต่ช่วงที่ร่างกายไม่สบาย หรือกำลังฟื้นตัวจากการเจ็บป่วย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือการฟังเสียงร่างกายของตัวเอง และสังเกตว่าเราต้องการการพักผ่อนมากแค่ไหน เพื่อให้รู้สึกสดชื่นที่สุดครับ และไม่ว่าคุณจะต้องการการนอนกี่ชั่วโมงก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอครับ การพยายามเข้านอนและตื่นนอนในเวลาใกล้เคียงกันทุกวัน แม้ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็จะช่วยให้ร่างกายปรับสมดุล และสร้างวงจรการนอนหลับที่ดีขึ้นได้ครับ ไม่ใช่การอดนอนมาทั้งสัปดาห์แล้วค่อยมานอนชดเชยในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะการนอนชดเชยแบบนั้นไม่ได้ช่วยฟื้นฟูร่างกายได้เทียบเท่ากับการนอนอย่างสม่ำเสมอจริงๆเอาล่ะครับ ในเมื่อเรารู้ถึงความสำคัญของการนอนกันแล้ว คราวนี้เรามาดูกันว่าอะไรคืออุปสรรคสำคัญที่มักจะมาขัดขวางการนอนหลับที่มีคุณภาพของเรา สรุปได้เป็นสองประเด็นหลักๆเลยครับ ประเด็นแรกคือ การไม่จัดสรรเวลาให้กับการนอนมากพอ และประเด็นที่สองคือ การนอนหลับไม่มีคุณภาพ คือหลับไปแล้ว แต่หลับไม่ลึกหรือไม่ต่อเนื่องนั่นเองครับ มาเริ่มต้นที่อุปสรรคแรกกันก่อนนะครับ คือการไม่จัดสรรเวลาให้กับการนอนมากพอครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเป็น คือเรารู้ว่าควรนอนกี่โมง แต่ก็มักจะมีข้ออ้าง หรือสิ่งล่อใจให้เราอยู่ดึกกว่าที่ควรจะเป็นอยู่เสมอ เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ แต่กลับเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคนยุคใหม่มากเลยล่ะครับ วิธีแก้ปัญหาแรกนี้ก็คือ การตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวครับ ลองกำหนดไปเลยว่าในแต่ละคืนคุณต้องการเวลานอนกี่ชั่วโมง เพื่อให้รู้สึกสดชื่นที่สุด เมื่อได้ตัวเลขแล้วก็ให้คุณมองไปที่ตารางชีวิตของคุณว่าคุณจำเป็นต้องตื่นกี่โมง เช่นถ้าคุณต้องตื่นหกโมงเช้าและต้องการนอนเจ็ดชั่วโมง คุณก็ต้องเข้านอนให้ได้ภายในห้าทุ่มเป็นอย่างช้าที่สุด พอได้เวลานอนแล้ว ทีนี้ก็ต้องมาวางแผนล่วงหน้าเลยครับว่า หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเวลานอนนั้น คุณต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับการพักผ่อน สิ่งสำคัญคือควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่กระตุ้นความเครียด หรือความตื่นตัวของสมองอย่างเด็ดขาด เช่น การเช็คอีเมลงาน การเล่นเกมที่ต้องใช้ความคิดหนักๆ การดูข่าวหรือคอนเทนต์ที่สร้างความตึงเครียด หรือแม้แต่การถกเถียงกับใครก็ตาม เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้สมองของคุณยังคงทำงานหนักและว้าวุ่น หลับยากขึ้นไปอีก ถัดมาคือการสังเกตตัวเองอย่างสัตย์จริงครับ ลองสังเกตดูว่าในแต่ละคืนมีเหตุผลอะไรบ้างที่มักจะผุดขึ้นมาในใจ และทำให้คุณนอนเลยเวลาที่ตั้งใจไว้ ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลเหล่านี้มักจะนำไปสู่การตัดสินใจพื้นฐานที่ว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ กับความเพลิดเพลินชั่วคราว จากการดูซีรีส์อีกหนึ่งตอน การไถฟีดโซเชียลมีเดียจนดึกดื่น การเล่นเกมอีกหนึ่งรอบ หรือการพยายามจัดการงานบ้านที่ยังค้างอยู่จนดึกเกินไป ผมเข้าใจดีครับว่า บางครั้งเราก็รู้สึกว่านี่คือเวลาส่วนตัวที่เราจะได้พักผ่อนหย่อนใจ หรือจัดการสิ่งที่ค้างคาให้เรียบร้อย แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นต้องแลกมาด้วยการนอนที่ไม่พอ พลังงานที่ลดลงและสุขภาพที่แย่ลง คุณอาจจะต้องทบทวนลำดับความสำคัญในชีวิตใหม่แล้วล่ะครับ ลองเปลี่ยนมุมมองดูว่า การนอนคือการลงทุนอันชาญฉลาด เพื่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้นะครับ และเมื่อไหร่ที่คุณได้นอนหลับเต็มที่ ได้ตื่นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า สมองปลอดโปร่ง คิดอะไรก็ไหลลื่นไปหมด ลองใช้เวลาสักครู่ สังเกตและดื่มด่ำกับความรู้สึกดีๆ เหล่านั้นดูนะครับ สังเกตว่าร่างกายของคุณรู้สึกเบาสบาย
จิตใจของคุณสงบและเป็นสุขอย่างไร เมื่อคุณรู้สึกดีแบบนี้ สมองก็จะเรียนรู้ที่จะอยากได้ความรู้สึกดีๆ แบบนี้อีกในอนาคตครับ นี่คือวิธีที่เราสามารถสร้างแรงจูงใจเชิงบวกให้ตัวเอง กลับมาใส่ใจการนอนได้ในระยะยาว เพราะเราได้สัมผัสถึงผลลัพธ์ที่ดีงามของการนอนที่เพียงพอด้วยตัวเองแล้วนั่นเองครับ คราวนี้มาถึงประเด็นที่สองครับ คือปัญหาเรื่องคุณภาพการนอนหลับ คือแม้จะจัดสรรเวลาพอแล้ว แต่ก็ยังหลับไม่สนิท หลับหลับตื่นตื่นหรือใช้เวลานานกว่าจะหลับได้ ปัญหานี้เป็นสิ่งที่รบกวนใจใครหลายคนมากเลยนะครับ ผมมีข้อแนะนำหลายอย่างที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ ลองเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวคุณนะครับ ประการแรกที่สำคัญมากๆ คือการสร้างกิจวัตรก่อนนอนครับ ร่างกายและสมองของเราชอบความสม่ำเสมอและสัญญาณที่ชัดเจน การมีกิจวัตรก่อนนอนจะช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายรับรู้ว่า ถึงเวลาที่ต้องผ่อนคลาย และเตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อนแล้วครับ กิจวัตรนี้อาจจะประกอบด้วยการผ่อนคลายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้านอน เช่นการอ่านหนังสือเบาๆที่ไม่เร้าอารมณ์ การฟังเพลงบรรเลงสบายๆ หรือพอดแคสต์ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย การอาบน้ำอุ่นๆ ที่ช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายให้เหมาะสมกับการนอน หรือการฝึกทำสมาธิง่ายๆ สัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อสงบจิตใจ และปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ที่ค้างคาอยู่ในหัวครับ และสิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งใน สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน คือการกินอาหารหนักๆ หรืออาหารที่มีไขมันสูง เพราะร่างกายจะต้องใช้พลังงานในการย่อยมาก ทำให้กระบวนการนอนหลับถูกรบกวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งช็อกโกแลตที่มีสารกระตุ้นอย่างคาเฟอีน และทีโอโบรมีน รวมถึงคาเฟอีนในเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ชา โซดา หรือแม้แต่น้ำอัดลมชนิดต่างๆ ครับ คาเฟอีนจะอยู่ในระเสบของร่างกายเรานานหลายชั่วโมง ทำให้เราตื่นตัวและหลับยาก นอกจากนี้ แอลกอฮอล์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิดว่าช่วยให้หลับง่ายขึ้น แต่จริงๆ แล้ว แอลกอฮอล์จะรบกวนวงจรการนอนหลับ อาร์ อี เอ็ม ซึ่งเป็นช่วงการนอนที่สำคัญต่อการฟื้นฟูประสาทและอารมณ์ครับ การออกกำลังกายที่หนักหน่วง หรือการสูบบุหรี่ก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นกัน เพราะสารนิโคตินในบุหรี่ก็มีฤทธิ์กระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวครับ และที่สำคัญมากๆสำหรับคนยุคนี้คือ การหลีกเลี่ยงหน้าจอของโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะไปยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราง่วงนอนครับ นอกจากนี้สภาพแวดล้อมในห้องนอนก็มีผลอย่างมากต่อคุณภาพการนอนหลับครับ ห้องนอนที่ดีควรเป็นห้องที่เย็นสบาย เงียบสงบ และมืดสนิท ลองตรวจสอบดูว่าอุณหภูมิในห้องของคุณเหมาะสมไหม ที่นอนของคุณนอนสบายและรองรับสรีระได้ดีหรือเปล่า หมอนรองรับศีรษะและลำคอได้ถูกต้องไหม หากมีเสียงรบกวนจากภายนอก หรือแม้แต่เสียงกรนจากคู่รัก การใช้ที่อุดหู หรือเครื่องกำเนิดเสียงสีขาว ซึ่งเป็นเสียงเบาๆสม่ำเสมอ ที่ช่วยกลบเสียงรบกวนอื่นๆ ก็สามารถช่วยสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการนอนหลับได้ครับ ประการถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือการจัดการความเครียดครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความกดดันและความไม่แน่นอน ความเครียดเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ยากครับ เมื่อเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมสู้หรือหนี ซึ่งทำให้เราหลับยากหรือตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วหลับต่อไม่ได้ ลองหาวิธีผ่อนคลายความเครียดที่เหมาะกับตัวคุณนะครับ อาจจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ หรือเดินเล่น การฝึกสติ การทำสมาธิ หรือการเขียนบันทึกความรู้สึกเพื่อระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มักจะนอนไม่หลับเพราะคิดมาก วิตกกังวล หรือวางแผนเรื่องต่างๆ ในหัวตลอดเวลา ผมอยากให้คุณทำข้อตกลงกับตัวเองครับ ว่าจะเก็บเรื่องที่ต้องคิด ต้องวางแผน หรือเรื่องที่ต้องกังวลเอาไว้จัดการในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่คุณตื่นนอนแล้ว การบอกตัวเองแบบนี้เป็นการฝึกให้สมองเรียนรู้ที่จะปิดสวิตช์ได้ในตอนกลางคืน ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องพักแล้วครับ ลองเปลี่ยนความสนใจไปที่สิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและผ่อนคลาย อาจจะเป็นการนึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ได้อยู่กับคนที่คุณรัก การนึกถึงความรู้สึกอบอุ่นที่ได้รับจากพวกเขา หรือการจดจ่ออยู่กับการหายใจเข้าออกของคุณเองครับ สังเกตความรู้สึกที่ลมหายใจผ่านเข้าและออกอย่างช้าๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และสงบจิตใจลงได้ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ มีความเมตตาต่อตนเองครับ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป การนอนไม่หลับบางครั้งก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ปล่อยวางและให้อภัยตัวเองบ้าง ทำเท่าที่เราทำได้ในแต่ละวันนะครับ และสิ่งสุดท้ายคือการผ่อนคลายอย่างแท้จริงครับ มีเทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถลองทำได้ก่อนนอน เพื่อให้ร่างกายและจิตใจเข้าสู่โหมดพักผ่อนอย่างเต็มที่ เช่น การหายใจออกยาวๆ สัก ห้าถึงสิบ ครั้ง โดยเน้นการหายใจออกให้ช้ากว่าปกติ จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการผ่อนคลาย หรือการจินตนาการว่ามือของคุณอ่อนขึ้น และอาจจะซุกมือไว้ใต้หมอน การใช้นิ้วหรือข้อนิ้วแตะริมฝีปากเบาๆ บริเวณนี้มีเส้นประสาทที่เชื่อมโยงกับการผ่อนคลาย การคลายลิ้นและกรามที่มักจะเกร็งโดยไม่รู้ตัว การจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่สงบและปลอดภัยมากๆ หรือการฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน โดยการค่อยๆ เกร็ง แล้วคลายกล้ามเนื้อทีละกลุ่ม เริ่มตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาจนถึงศีรษะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายรับรู้ถึงความผ่อนคลาย และพร้อมสำหรับการนอนหลับครับ ในส่วนของโภชนาการก็มีสารอาหารบางชนิดที่มีความสำคัญต่อการนอนหลับเช่นกันครับ เช่น แมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และแคลเซียม ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับการสร้างเมลาโทนิน หากคุณไม่แน่ใจว่าได้รับสารอาหารเหล่านี้เพียงพอจากอาหารที่รับประทานในแต่ละวัน และกำลังพิจารณาการเสริมเพิ่มเติม การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เช่นแพทย์ หรือนักโภชนาการ เพื่อพิจารณาการเสริมแมกนีเซียมในปริมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน และแคลเซียม หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ก็อาจเป็นทางเลือกหนึ่งครับ โดยอาจแบ่งรับประทานครึ่งหนึ่งในตอนเช้า และอีกครึ่งหนึ่งก่อนนอน เพื่อการดูดซึมที่ดีที่สุด แต่ทั้งนี้ก็ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนเสมอนะครับ สรุปแล้วนะครับคุณผู้ฟัง การนอนหลับไม่ใช่แค่กิจวัตรประจำวัน แต่เป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง เพื่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และคุณภาพชีวิตที่ดีของเราในระยะยาวครับ การจัดสรรเวลาให้กับการนอนอย่างเพียงพอ และการใส่ใจในคุณภาพการนอน คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ชีวิตที่มีสุขภาพดี มีความสุข และมีประสิทธิภาพ ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมแนะนำไปในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลานอนให้สม่ำเสมอ การปรับสภาพแวดล้อมในห้องนอนให้เหมาะสม หรือการลองใช้เทคนิคการผ่อนคลายก่อนนอน แค่เพียงคุณให้ความสำคัญกับมัน และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ผมรับรองเลยครับว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเมื่อคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ คุณก็จะมีพลังงาน มีสติ และมีกำลังใจที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายในแต่ละวันได้อย่างมั่นคง ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับฟังแล้วเก็ตพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ หวังว่าเคล็ดลับและมุมมองเรื่องการนอนหลับในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณเก็ตกับการดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับ ลองเริ่มต้นเล็กๆ น้อยๆ ก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในทันที แค่เพียงคุณได้ลองเริ่ม ก็ถือว่าคุณได้ก้าวไปอีกขั้นแล้วครับ และหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการฟังแล้วเก็ตพอดแคสต์เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปกับเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเก็ตชีวิตในมุมมองใหม่ๆ ได้อีกแน่นอนครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ